สวัสดีครับก็ ครับทุกคนเข้าสู่ แคสเกม ของผมเองนะครับ ก็ไม่แนะนำชื่อกัน เพราะเป็นเด็กใหม่ เพิ่งแคสวันแรกเลยเกมแรกเลย ซึ่งเกมมันเปิดมาตั้ง นานแล้วแหละเดือนเดือนไม่ได้มั้งเดือน เดือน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 เกือบเกือบเดือนกว่าๆแล้วแหละเฮ้ยใช่ป่าวะ ไม่ใช่เอ้ยเดือนนึงเกือบเกือบเดือนนึง ก็ ค่อยมาทำคลิปก็เป็นการทดลองของผมเอง <coughs> อ่ะ ก็เกมนะครับอยู่กับเกมชื่อเกมว่า Atelier <coughs> โอ้ยเสียงจะหมด ก็เนี่ยนี่คือหน้าสร้างตัวละครเลยนะก็มี อ่าสองอันเพศชายกับเพศหญิง เพศชายก็ จะดูเท่หน่อยเพศหญิงก็จะดูแบ๊วเลยน่ารัก วิ่งมากโหสเปคเลยเฮ้ยไม่ใช่นอกเรื่อง ก็ จะมีให้เลือกทั้งหมดอ่าสามอาชีพแล้วก็มี เป็นวิศาสตร์แล้วก็ มีเป็น มีแล้วอ่ะ วิศาสตร์ อันนี้อันนี้วิศาสตร์เออมีให้เท่หน่อย มีกระทาแล้วก็เป็น warrior นะครับ นี่เป็นนักดาบ แบ๊วมากเลยผู้หญิงผมถือดาบสีน้ำเงินสวยๆอันนี้ก็จะเป็น gunslinger ก็เป็นนักมือปืน ยิงมาเลยยิงนกเอ้ยโหเท่นกบินผ่าน ก็ผมขอเลือกเป็น เพศหญิงกันเพราะมันดูเบลน่ารักดี ชอบสไตล์แบบนี้ กดไปฟึบ ก็ ทางนี้ก็จะเป็นการ แต่งหน้าทำผมนะครับก็ สุ่มก็ได้โอ้โหสุ่มมา หน้าตา วิ่งเลยโอ้ยผมนี้โอ้ใช่เลยตรงสเปค แต่ผมไม่ชอบสีตาว่ะเปลี่ยนสีตาด้วย ไม่ใช่คนตาตาแดงเลยนี่ตาชมพู ตาสีน้ำเงินแล้วกันเท่ดี อืม โอเค ก็ตั้งชื่อว่า หญิงหน่อยก็ตั้งชื่อว่าเออ คนแปลกหน้า <laughs> โน อ่า ไม่มีความโดดเด่นนะชื่อ ตั้งๆเถอะนะไม่มีอะไร เอาถัดไปเอ้ยเราต้องตรวจก่อนนี่หว่า อ่าใช้ได้สุดยอด คนแปลกหน้า มากด เข้าเกม ยืนยันหน้าตัวละครนะครับ อ่า ล่องเรือมาครับ เฮ้ย โอ้ย นักดาบ นักผจญภัยอายุน้อยคนหนึ่งได้เริ่มทางเดินของเขา เขาอิงจากรายการที่ได้รับฝากฝังมายังเกาะเล็กนอกจากเรือชื่อว่าโวลาโด ทีนี้เราเดินทางมาที่วอลาโดนะครับ ก็คือวันนี้เขาเริ่มเขียนตรงนั้นมา อะไร ก็ไม่มีอะไรฮะกลับมาเขาก็จะขึ้นให้เด้งทำ quest เลย กดทำต่อไปเรื่อยจนมัน จะไป รับ quest ก็นี่ก็จะสอนเรานะว่าให้ใช้งานอะไรบ้างก็มี แบบเดิน W A S D นะก็ เป็นปุ่มมาตรฐานนะในการใช้งานเนี่ยมีอะไร แล้วก็คุย กดสำเร็จอ้าวเสร็จแล้วเนี่ย อะไร เราเคสต่อไปครับ อันนี้คือ เราเลือกอาชีพปืนมา ใช่ไหม อ้าว อ๋อเมื่อกี้เราคลิกขวานะตรงที่เมื่อกี้แล้วมันอาวุธมันก็จะมีการใส่เข้ามาใน ช่องนี้ ก็สนทนาอ๋อเมื่อกี้มันสอนเราใช้อาวุธนะแล้วก็ ตักเข้าไป พวกเราเดินทางเถอะ เข้าไปในป่าอ๋อเรากดคราวนี้แล้วมันจะทำให้เราสามารถแบบออโต้เดินได้นะฮะ เดินแบบออโต้ที่ยินมาว่าคือเขาเคยเอา จริงใช่ไหม มากับข้าข้าจะพาเจ้าเดินดูก่อนนี้ อะไรเนี่ย แมวน่ารักน่ารักเต็มเลย น่ารักจริงๆเจ้ามาจากไหน เอ๊ะทำไมถึง ตกใจอ่ะมีหมาป่ามาครับหมาป่าหมาป่ามาจากไหนก็ไม่รู้ หมาป่านี่โคตรแบ๊วน่ารักมากถ้าเลี้ยงเป็นเปิดป่าบ้านอย่าเข้ามานะช่วยด้วย หมาเห่าโค้ง นี่เราสามารถใช้ skill นะ กดหนึ่งกับสอง ฟึบยิงมันปุ้งปังปังปัง ปุ้ง ฟึบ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 โอ้ยจบแล้วแล้วก็สู้กับบอสมัน ยิงมัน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  เฮ้อหมาก็จะเฮ้ยอีเคเราชาร์จได้ด้วยอ่ะ อ๋อเราก็ใช้พลังขึ้นเต่าว่ะ แหมโอ้โหลูกเตะมหาลัย แล้วก็เก๊กท่าสวยๆอุ้ย ก็เหมือนกับว่าเราโชว์ความเท่โชว์ฟอร์มใหม่ เสร็จแล้วพอเราเราแล้วก็มาคุยกับพี่นี่เหมือนเดิมปีหน้า just wait นะครับ เหมือนกับว่าเราไปเทสกันไปแต่ไม่ได้ไม่ไปถ้าไป เรากดอันนี้ไปก็ได้นะครับเรื่อยๆมันก็สามารถเดินออโต้ให้ เลิกเที่ยวสักทีเถอะข้าไม่ได้ร้ายอย่างที่เจ้าคิดหรอก ใช่ไหมล่ะงั้นเพื่อนที่มาเป็นแขกที่บ้านของข้าทำไมถึงลงไปนอนอยู่บนพื้นล่ะ เรามนุษย์ที่อยู่ในเขตนี้กำลังถูกกำจัดสตาร์เชนที่ถูกนุ่งส่งเจ้าไม่มีจำเป็นต้องใส่ใจอะไรพวกนี้หรอกจ้ะ เพียงแค่เจ้ายินดีที่จะตามข้าเลซาไอเวนข้าสามารถเรียกสถานะสูงสุดคืนให้เจ้าได้ ถ้าไม่คิดว่าจะทำเพื่อเจ้าเจ้าเองก็คิดว่าทำเพื่อภรรยาลูกของเจ้าบนสวรรค์เถอะ ข้าข้าเข้าร่วมกับข้า จงละทิ้งบูอ๋อให้มันก็คือไอ้ฝั่งฝั่งฝั่งฝ่ายเนี่ยมันอยู่ฝั่ง สีน้ำเงินนะครับแล้วอีกฝั่งฝั่งสีฟ้าสีแดงเออ พูดไปก็เสียเวลาเปล่าแต่จะออกไปจากบ้านของข้าซะเถอะ ก็ได้ สิ่งที่ข้าควรพูดเขาพูดไปหมดแล้วไม่ว่ายังไงวันนี้ข้าต้องเอาเจ้ากลับไปที่อัชโรให้ได้ อ๋อเหมือนกับว่าเมืองอัชโรามมันอัชโรเรียมเนี่ย มันเป็นเมืองที่อยู่บนฟ้ามั้งแล้วก็ ไอ้พวกเนี้ยมันตกลงมาจากพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะ เอาเมื่อกี้มันมีนางฟ้าสีน้ำเงินคอยคุ้มกันอยู่ครับ น้องไอเว่นไม่คิดว่าจะเจออีกอีกครั้งเจ้าเองยังเย็นชาเหมือนเดิมอีกนะ อืมดูซาอีเว่นน้องข้าข้าตามหาเจ้ามาสิบห้าปีคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะหลบอยู่ในกลุ่มมนุษย์ อัศวินของข้า ยินดีจังเลยที่เจ้าปลอดภัย อุ้ยชากูยิง อาชินีโอ้ องค์พระผู้เป็นเจ้าบรูซาเจ้าจริงๆด้วย ซาโมชื่อซามัวเป็นหนึ่งในสี่อัศวินของข้าหากรวมสี่อัศวินของท่านก็จะเป็นสตาร์เชนซาชิน เข้าตัดใจของเราโดยเฉพาะ หลังจากแยกย้ายกันไปนี่เป็นการพบกันครั้งแรกในรอบสิบห้าปีก็ประมาณนี้ครับ ในเรื่องก็ ไปเล่นต่อนะครับไม่มีอะไรนี่ถ้าเราจะข้ามมูวี่แล้วกด อ่า อี เอส ซี มุมซ้ายแล้วกดยืนยันได้ นี่มันก็จะคืนมูวี่ให้ก็ไม่มีแล้วเกมนี้ ก็ขอบคุณครับที่ทุกคนที่คอยรับชมก็ เกมหน้าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะแนะนำให้ใหม่ ไปครับ